สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายลินมารายงานตัวอีกแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะนั่งอยู่หม่องเก่าที่เดิมเพิ่มเติมก็คือความสดใสของแสงแดดนะคะพี่น้องค่ะค่ะเอาความสดใสเอาวิวสวยๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งในเมื่ออ่าเพิ่นให้หลีกเลี่ยงการที่สิเห็นหน้าผู้คนเข้ามาในคลิปเฮายายลินก็เลยมาเลือกนั่งอยู่อยู่ข้างทะเลซึ่งด้านหลังยายลินนี่สิเป็นอ่าเมืองโพสต์มัธนะคะถึงสิที่สิเห็นอ่าเสาแหลมๆเท้าแหลมๆนั่นคือสัญลักษณ์ของเมืองโพสต์มัธค่ะอ่าอังกฤษตอนใต้เด้อค่ะเด้อค่ะถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้นั่นคือเมืองที่ยายลินอยู่ค่ะด้านหลังยายลินนี่ก็สิเป็นนี่ล่ะค่ะอ่าชีวิตจริงของคนอยู่ติดทะเลเนาะค่ะเนาะก็สิมีเรือแล่นผ่านข้างหลังอ่ายายลินอยู่ตลอดเวลาให้พี่ให้น้องได้เห็นอ่าเพื่อว่าบ่ให้พี่ให้น้องได้ได้รู้สึกอ่าเบื่อเนาะค่ะเนาะฟังเรื่องราวของมาดามเกิบซอดไปนำ <laughs> ยายลินหาหม้องนั่งดีๆก่อนเจ็บก้น <laughs> อ่าฟังเรื่องราวของมาดามเกิบซอดไปนำก็เบิ่งวิวด้านหลังของยายลินไปนำเด้อค่ะเด้อค่ะยายลินก็เอาแนวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเอ่อก็พยายามที่สินำเสนออ่าแนวดีๆเพื่อสร้างกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจอ่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้ายน้องซุผู้ซุคนที่สู้อยู่อยู่ทุกมุมโลกของใบนี้เด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดหยังอยู่ก็ขอให้มีความอ่าสุขขอให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นสำหรับเพื่อนๆที่เฮ็ดช่องใหม่ก็ขอให้ได้อ่าซับหลายๆขอให้ได้ผู้ติดตามหลายๆขอให้ประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้เนาะค่ะเนาะส่งกำลังใจให้กันและกันหอบสาดไปนำกันคือเก่าค่ะตอนมาดามเกิบซอดตอนนี้ก็สิเป็นตอนที่อ่าความสำเร็จของคุณคืออะไร ความสำเร็จของของทุกๆคนหลายๆคนคืออิหยังเอามาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังนำแหน่เด้อค่ะเด้อเอามาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังนำแหน่ค่ะแต่ในมุมมองของยายลินแล้วของยายลินเองเนาะค่ะเนาะพอมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่สู้อยู่ประเทศอังกฤษจนเกิบซอดขายส้มย่างขายส้มจนเกิบซอดย่างเฮ็ดงานจนเกิบซอดค่ะยายลินได้ประสบการณ์อิหยังแหน่ค่ะยายลินได้ความเข้มแข็งได้ความอดทนได้ความประหยัดมัธยัสถ์หามาแล้วจะใช้อย่างไรให้มันเหลือหามาแล้วจะทำอย่างไรจะแบ่งปันอย่างไรเพื่อให้มีความเอ่อ balance ให้มีความสมดุลกับชีวิตที่เฮาเป็นอยู่ยายลินเป็นคนที่เป็นคนที่จะถามว่าขี้ถี่ยายลินบ่แม่นคนขี้ถี่แต่ยายลินเป็นคนเอ่อ ติดนิสัยมัธยัสถ์มาจากยายค่ะ ยาย ยายรินโตมากับยาย ยายสิสอนเสมอ เงินทองเราบ่รักมัน มันก็บ่รักเรา สิกินสิอยากสิใช้อิหยังคิดคักคักแล้วจั่งค่อยใช้ มันมีความจำเป็นในชีวิตบ่ คันว่าอันนี้บ่ได้กินแล้วมันสิตายบ่ ก็บ่ตาย เออ อยากคักคักก็จั่งซื้อกินพอให้หายหิว ยายสิสอนมาตลอด ดังนั้นยายรินมาใช้ชีวิตอยู่ อยู่ อยู่ต่างประเทศนี่ ยายรินแฮ่ง แฮ่ง แฮ่งเอาคำคิดคำเว้ายายมาใช้ แม้นว่าแต่กี้แต่เก่ายายรินสิอยู่กรุงเทพผู้เดียว ยายรินก็เป็นคน อ่า สมถะพี่น้อง เป็นคนใช้ชีวิตพอเพียงมาแต่ใดแต่ไรค่ะ ค่ะ ดังนั้นแล้วพอมามีรายได้ อ่า เติบโตขึ้นมาอยู่ประเทศอังกฤษ หน้าที่การงานเริ่มเติบโตขึ้น เจ้านายก็ให้งานยายรินเพิ่มขึ้นมาจากที่เป็นพนักงานชั่วคราว เขาก็เลยบรรจุงานให้ยายรินค่ะพี่น้องคะ เอ่อ เจ้านาย เจ้านายก็ฮักฮัก เพราะว่าหยังว่าติ ยายรินใช้ไปไสเพิ่นก็ไป อั่น เพิ่นใช้ไปไสยายรินไปเบิด บ่มีปฏิเสธ บ่มีโนคำเดียวก็บ่มี ฝนตกฟ้าร้องก็ย่างไปค่ะ ย่างค่ะ ขอให้ได้เงิน ขอให้ได้งานเพิ่มมา ส่วน อ่า ของขายนี่พอ พอมาซื้อบ้านใหม่ มาได้บ้านใหม่เรียบร้อย เออ เอาลูกเอาเต้ามาแล้วเรียบร้อย ยายรินก็ยังขายของอยู่คือเก่าเดะพี่น้อง เฮ็ดหลายกว่าเก่า เพราะว่าผู้คนที่ อุ๊ย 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 กล้องยายรินสิล้มพี่น้องคะ ลม ลมแรงค่ะ ลูกค้าสั่งหลายขึ้นค่ะพี่น้องคะ ลูกค้าสั่งหลายขึ้นก็เฮ็ดหลายขึ้น จากที่ยัดไส้กรอกแค่ห้าโลสิบโล กลายเป็นอาทิตย์ละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกิโล ยายรินสับเนื้อเอาเองค่ะ ซื้อหมูมาสับเอาเอง ไปเลิกงานมาก็ต้องไปร้านค้า ไปหอบเอาหมู ไปแบกเอาหมูมาค่ะ มาเฮ็ดมาสับ สับมือ แล้วก็ยัดไส้กรอกก็ยัดมือ ทั้งไส้กรอกไส้อั่ว เทิงหม่ำ เฮ็ดทุกอย่างที่ลูกค้าปรารถนาอยากซื้อค่ะ ณ ตอนนั้นแม่ค้าในอังกฤษก็หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายรินเป็นคนที่ว่าไผซื้อก็ขาย ไผบ่ซื้อก็แล้วไป บ่ได้ขายของยายรินก็เฮ็ดงานค่ะ ซึ่งยายรินบ่ค่อยซีเรียสค่ะ เจ้าซื้อข้อย ข้อยก็ขาย เอาของผู้ใดแซ่บก็ซื้อกินไป ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของลูกค้าที่เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อเลือกกินของใครก็ได้ เพราะว่าแม่ค้ามันหลายแม่นบ่ล่ะค่ะ เออ ยายรินก็บ่ค่อยมาซีเรียสหม้องนี้พอเท่าใด แต่ว่ารายได้ของยายรินก็บ่เคยหดหายไป พี่น้องคะ จากแต่กี้แต่ก่อน เอ่อ ขายของได้วีคละ อั่น เจ็ดพัน แปดพัน ตกมาเป็นวีคละสองหมื่น สามหมื่นค่ะพี่น้องคะ ต่อสัปดาห์นะคะ ค่ะ ยายรินได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เอ่อ เอาไปจับจ่ายใช้สอย ใช้ภาระปะปังให้พ่อให้แม่หมด แต่ว่ายอมรับว่าเมื่อยเมื่อย ยายรินเลิกงานมาสิบเอ็ดโมงเช้า ยายรินมายืนยัดไส้กรอก มาสับหมู สับหมูยี่สิบกิโลนี่ สั่วสิแล้วพี่น้องคะ สองชั่วโมง มีดน่ะแขนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานก็อยู่จั่งซี้แม่นบ่แขนน่ะ ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พอมาสับหมูแขนก็ใช้ แขนกับมือสิเฮ็ดงานประสานกันอยู่ตลอดเวลา ส่วนอ่าแฟนสิเลิกงานประมาณเกือบสองทุ่มฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินจะต้องเสร็จธุระเจ้าของก่อนที่แฟนสิเลิกงานเพื่อที่สิทำความสะอาดในครัวถ้าบ่แล้วยายลินก็สิเอาใส่กะละมังถังแตกงุ้มคว่ำไว้เอาไว้ถ้าเฮ็ดมื้อลุนค่ะอันใดใส่ตู้เย็นได้ก็ใส่ค่ะเอ่อเราก็เลือกเฮ็ดอันใดที่ มันเฮ็ดได้ก่อนเพื่อที่จะได้มีเวลาเตรียมกับข้าวกับน้ำให้สามีเวลาเขาเลิกงานมาซึ่งยายลินก็พยายามแบ่งแบ่งถึงสิเมื่อยแต่ยายลินก็มีความสุขที่มีโอกาสได้ทำมาหากินที่สิเอ่อ support ทางบ้านที่สิส่งให้พ่อให้แม่แล้วก็ได้ส่วนช่วยอ่าอดีตสามีเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็พยายามเฮ็ดหน้าที่บ่ให้ขาดตกบกพร่องจักทางค่ะก็ยอมรับว่าเมื่อยหลายพี่น้องกัดแข้วสู้ยืนยัดไส้กรอกพี่น้องเอ้ยห่าลางเที่ยอ่าถ้าถ้าถ้าสามีเฮ็ดเฮ็ดโอเนาะค่ะเนาะเขาบ่ได้กลับบ้านยามมื้อคืนน่ะค่ะเอ่อเขากลับบ้านดึกจั่งซี้ยายลินยืนยืนเบิดมื้อหลังจากเฮ็ดงานแล้วยืนเบิดมื้อมายืนยัดไส้กรอกอยู่ในครัวนะคะพี่น้องสั่วสิได้ยี่สิบสามสิบกิโลเพื่อที่สิเอาไปส่งลูกค้าให้มันทันช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะเฮ็ดแล้วแล้วก็เอายัดใส่ถุงเอ๊ยยัดใส่รถยู้รถเข็นเราน่ะค่ะเข็นย่างไปเถาะย่างตั้งแต่บ้านลากหนักหนักพี่น้องพู้นล่ะย่างขึ้นขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้าม ข้ามฝั่งเอาไปส่งลูกค้านัดเจอลูกค้าอยู่ในทาวน์เมืองพอร์ตสมัตลูกค้ามาแต่ไสก็มาพ้ออยู่หั้นมาแบ่งของกันอยู่หั้นมาเอาเงินเอาทองอยู่หั้นค่ะเอ่อแล้วบัดทีนี้ โอ๊ย คนวุ่นวาย <laughs> เอ่อค่ะบัดทีนี้ ยายลินก็เฮ็ดหน้าที่ได้หมดซุอย่างได้หมดซุอย่างพี่น้องคะสู้มาหลายปีจนกระทั่งความฝันของยายลินเกิดความสำเร็จขึ้นมาค่ะยายลินได้ปลดปลดภาระหนี้สินปลดภาระปลดเปลื้องทุกสิ่งอย่างให้พ่อแม่อยู่บ้านแล้วยายลินก็บอกพ่อกับแม่ว่าความฝันที่ที่ยายลินฝันมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ว่าสิปลดเปลื้องภาระทุกอย่างให้พ่อแม่ให้อยู่คำว่าอยู่สุขสบายของยายลินนี่คืออยู่ปราศจากหนี้สินเด้อพี่น้องบ่แม่นว่า <laughs> ยายลินบ่มีปัญญาอุ๊ มีมกล้องล่มพี่น้องคะ อ่า แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ลมค่ะลมแรงหลาย ค่ะ ก็สินั่งเว้าเอาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ยายลินบ่มีปัญญาที่สิอั่นที่สิ เฮ็ดให้เอ่อพ่อแม่ได้อยู่สุขสบายมากกว่าความความเป็นจริงที่เพิ่นเป็นอยู่ดอกค่ะ ลมก็ลมบัดทีนี้โอ๊ย ค่ะ เอ่อ ทีนี้เฮ็ดให้พ่อแม่หมดซุอย่างทีนี้ ยาย พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า โอ๊ย บ่คิดว่าสิมามีมื้อนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อลูกเด้อ เฮ็ดให้พ่อแม่ได้ลืมตาอ้าปากได้ พ่อแม่ชื่นชมยายรินนั่นคือ คือรางวัลที่ยายรินต้องการอยากได้ยิน คือรางวัลชีวิตของยายรินที่สามารถเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่ได้ คือรางวัลของลูกคนหนึ่งที่สิอยากเห็นพ่อแม่นอนหลับ โดยที่บ่ต้องมือก่ายหน้าผากอีกต่อไป ไปไสมาไสก็เชิดหน้าชูตาได้ บ่ต้องมาทนคำดูถูกค่ะ ยายรินน่ะใหญ่มากับคำคนดูถูก แต่ว่ายายรินก็เก็บไว้ในใจเดะ ยายรินเอาการกระทำของยายรินออกมา ออกมา อ่า ลบคำสบประมาทเหล่านั้น เธอทำไม่ได้หรอก จนอยู่จั่งใดก็จนอยู่จั่งซั้นล่ะ ก็แม่นอยู่ ยายรินจนอีหลีนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ายายรินบ่มีหนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินบ่มีรถขี่ค่ะพี่น้อง ก็ช่างมันบ่มีรถขี่ก็จ้างเพิ่นเอา เออ บ่ได้เดือดได้ร้อนพอปานใดดอกค่ะ ค่ะ ยายรินใหญ่มาญ้อนคำคนดูถูก แล้วยายริน เอ่อ ก็รู้ว่าคนดูถูกพ่อแม่ยายรินดังนั้นแล้ว ทุกๆสิ่งอย่างที่ยายรินเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ แล้วยายรินมีความสำเร็จในชีวิตเนี่ย คือความสำเร็จของยายรินก็คือ ยายรินสามารถ มาดามเกิบซอดคนเนี่ย สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ เลี้ยงครอบครัวได้ โอบอุ้มครอบครัวตัวเองทั้งครอบครัวบ่ว่าสิเป็นลูก ลูกยายรินดื้อ เป็นเรื่องเป็นราวกับตำรวจตำรา แม่ก็เป็นผู้แก้ปัญหาหมดซุอย่าง ซุมื้อนี้ลูกยายรินเป็นคนรู้ผู้ดีแล้ว ยายรินก็ส่วงไป เออ ตายตาหลับอยู่ดอกหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ค่ะ นี่คือความสำเร็จของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ ยายรินจบแค่ ป.หก ยายรินดิ้นรนหมดซุอย่างซุแนวเพื่อที่สิ ที่สิมีมื้อนี้ในที่สุดความสุขความสำเร็จของยายรินก็เกิดขึ้นได้ ความสุขความสำเร็จของยายรินก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าพ่อแม่ยอมรับในความขยันของยายริน พ่อแม่ยอมรับในสิ่งที่ลูกสาวคนเดียวพยายามที่สิทำให้ อ่า พี่น้องคะ ค่ะ ยายรินนี่บอกได้เลยว่าความสำเร็จของยายรินอยู่ตรงนี้ คือสามารถดูแลตัวเองได้และดูแลบิดามารดาได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก่อนที่พ่อของยายรินสิจากยายรินไป จาก จากโลกใบนี้ไป พ่อบ่มีห่วงค่ะ ยายรินเว้ากับพ่อเป็นวินาทีสุดท้าย พ่อได้เวลาพักแล้ว พ่อบ่ต้องห่วงหยังแล้ว ถ้าพ่อสิไปพ่อก็ไปเถอะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อเคยมีไว้ข้างหลังน่ะ ลูกสิเก็บรักษาไว้ให้หมด หนี้ทุกบาทลูกใช้ให้พ่อหมดแล้ว พ่อบ่ติดค้างผู้ใดทั้งสิ้น ก่อนสิไปให้นึกถึงบุญถึงทานที่ลูกพาพ่อพาแม่เฮ็ดเด้อ บุญใดที่หนูพาพ่อไปน่ะ พ่อคิดพ้อไว้ให้หมด พุทโธธัมโมสังโฆเด้อพ่อเด้อ เอาจนพ่อไปวินาทีสุดท้าย ยายลินภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่พ่อแม่ เอ่อ เพิ่น เพิ่น เพิ่นบ่มีห่วง เพิ่นบ่มีหนี้สินที่สิห่วงไว้ข้างหลัง เพราะว่ายายลินจัดการไว้ให้พ่อให้แม่หมดแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างยายลินเฮ็ดไว้ให้ทางบ้านหมดแล้ว ถ้าแม่นยายลินสิต้องตายไปจากโลกใบนี้ ยายลินก็บ่ฮ้อนบ่เสียดายดอกค่ะ เพราะหยังว่าติ สิ่งที่อยากทำยายลินได้ทำแล้ว มาดามเกิบซอดผู้นี้ได้เฮ็ดแล้ว สิ่งที่เคยวาดหวังไว้ว่าสิเฮ็ดก็สำเร็จขึ้นแล้ว ความสำเร็จของยายลินอยู่แค่นี้ ความสุขของยายลินอยู่แค่นี้ค่ะ ถึงแม้นว่าในสายตาของหลายๆคนสิมองว่ายายลินมาอยู่เมืองนอกบ่มีอิหยัง กะซ่าง นั่นมันคือความคิดของคนอื่น แต่ยายลินน่ะรู้โตดีว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนกว่าจะดิ้นได้ทุกบาททุกสลึง กว่าสิขายไส้กรอกได้เทื่อละกิโล กว่าสิยัดได้เทื่อโลน่ะ มันทุกข์ยากส่ำใด มันยากส่ำใดกว่าสิสร้างโอกาสขึ้นมาค่ะ มีพรแสวงอย่างเดียวไม่พอ จะต้องมีพรสวรรค์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ พรสวรรค์อย่างเดียวบ่พอ ก็ต้องมีพรแสวงควบคู่กันไป มันจั่งสิไปได้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้เบาๆจบไปส่ำนี้ซะก่อน สิมีตอนต่อๆไปให้พี่ให้น้องฟังค่ะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามานั่งฟัง เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งมาติดตามมาเม้นมาไลค์มาแชร์เด้อค่ะเด้อ ยายลินก็ขออวยพรให้ ขออวยพรให้อ้ายน้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี เฮ็ดอิหยังอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็สิขอจบไปซะก่อน เอ่อ ลมก็แรง คนก็วุ่นวายพี่น้องค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ฝรั่งน้อย